สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เปิดคลิปกันที่หลัง รถสวยๆอันนี้ครับผมสีสันเงางามสวยงามนะครับผม เชฟโรเลตออปต้า 1.6 นะครับผมปี 04 เครื่องดีเกียร์ดีได้เกียร์ธรรมดาด้วยครับผมประหยัดแล้วก็ทนนะครับผม แอร์หนาวช่วงล่างดีแล้วก็ติดแก๊สหัวฉีดฮาน่าถังโดนัท มีอายุเหลืออีก5ปีนะครับผมถังไม่หมดอายุด้วยเลย5ปีถังใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ดูดิ สีสันเงางามสวยงามทั้งคันนะครับผมอาจจะมีร่องรอยบ้างหินเหินกระเทาะเรื่องปกติของรถมือสองนะครับผม ก็ ราคาลืมบอกแหมพูดตั้งนาน 59,000 บาทครับผมซื้อไปเนี่ยผมรับประกันเลยใครก็คิดว่าซื้อมาเนี่ยหลักแสนนะเพราะว่ารถมันสวยมาก ซื้อมาแบบว่าเฮ้ยเป็นแสนแต่จริงแค่ 59,000 บาท รถก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ สีสันเงางามแม็กเดิม ยางของมิชลินนะครับผมถึงจะปี อาจจะเก่านิดนึงแต่ว่าใช้งานได้อีกนานนะเพราะว่าดอกยังลึกนะผมยางพวกนี้มันไม่ระเบิดแบบว่ากลางทางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันทนนะครับยางมิชลินพวกนี้มันไม่ใช่แบบ ไม่เหมือนยางจีนยางอะไรนะครับผมมันคุณภาพดีครับ นี่ครับติดแก๊สหัวฉีด ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ แก๊สหัว เดี๋ยวให้เด็กแว้นแม่งไปก่อนครับรำคาญ เนี่ยผมหม้อตรงหม้อต้มดู นี่ ติดแก๊สอย่างดีเนี่ยต้องติดใกล้ๆตัว ท่อที่จะเจาะลงไปครับผมเพราะว่ามันจะทำให้จูนแก๊สเนี่ย ได้มาตรฐานแม่นยำนะครับผมนี่ติดมาอย่างดีนะครับแก๊สหัวฉีด ภายนอกนี่ก็แจ่มผ่านแล้ว ฝากระโปรงดูดิเงาแวบนี่มีแต่ฝุ่นนะทุกท่านนี่ขนาดฝุ่นนะ เนี่ยดูฝุ่นดิ เนี่ยฝุ่นนะเนี่ยดูดิ ถ้าเช็ดจะเงากว่านี้ครับผมเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปก็เลยไม่มีเวลาเช็ด คอนโซลไม่มีแตกครับภายในเนี่ยผมรับประกันเลยไม่มีแตกหักหรือขาดอะไรเลยนะผม เนี่ย แผงประตูทั้งหมดเนี่ยเบาะเบอร์ไม่มีขาดข้างบนสวยงามไฟเฟยติดครบหมด จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะรถคันนี้จริงๆอ่ะมันน่าจะขาย ลงแล้วขายได้ทันทีก็มีคนโทรมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ช่อง YouTube ผมโดนปิดกั้นใช่ไหม เนื่องจากพูดเรื่องฟรีปาเลสไตน์มันก็เลยปิดกั้นนะครับพวก YouTube เนี่ย เลวจริงๆแต่ผมก็ยังต้องใช้พื้นที่ของมันในการขายรถอยู่ก็ ใครเห็นรถคันนี้แล้วถูกใจนะผมรับประกันว่าพร้อมใช้ นะครับราคา 59,000 บาทจะไปหาที่ไหนได้ทุกท่าน ถูกกว่านี้ก็มีแต่เน่าผมรับประกัน นี่ครับผมเนี่ยสวยงามจอดที่ไหนก็ดูดี นะครับผมฟิล์มติดรอบคันแต่เป็นแบบติดแบบอ่อนๆนะครับขับสบายในยามกลางคืนนะครับผม ก็มีเท่านี้ครับทุกท่านใครสนใจ รถดีๆราคาไม่ถึง 60,000 บาท 59,000 บาทเท่านั้น โทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณมากดีครับ